ค่ะ ตอนนี้นางลิก็กำลังจะเดินทางกลับพนมเปญจ้ะบังเอิญรถดับนะคะ ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆมาให้นางลิหน่อยค่ะ โอ้รถดับ พี่ๆเอ้ยรถดับรถดับรอบที่สามท่านนี่หอดอยู่จ้ะกับช่องจือ my friend and เยลมอะไรรถดับจ้ะ ตอนนี้นางลีกำลังขอความช่วยเหลือจากคนที่ใจดีนะคะ ที่จะจอดรถชาร์จแบตเตอรี่ให้นางลีนะคะจากบรรยากาศ แล้วก็มีคนสวย แฟนช่างตู่คนถือโทรศัพท์นางลีกงประชันปะจ๊ะบรรยากาศจ้ะเดี๋ยวให้เบิ้งเครื่องนางลีใส่เบิ้งเครื่องเบ็ดนะจ้ะแบตเตอรี่เบ็ดมดจ้ะเรากำลังหาคนใจดีมาชาร์จแบตเตอรี่ให้นางลีอ่ะมาถึงห้องจักเทือจ้ะรถดับโทรศัพท์กับเบ็ดสิมดจ้ะเน็ตก็บ่ค่อยดีเบิ่งอีหยังก็บ่ได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าอัดคลิปได้จ้ะอัดคลิปมันบ่ได้ใส่เน็ตนะจ้ะเอื้อยเบิ่งนางลีไป holiday 3มื้อจ้ะบ่ต้องตกใจเด้อจ้ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อุ้ยเสียงรถก็เยอะรถดับจ้ะฝนตกจ้ะฝนกระลินไปปล่อยสิเป็นไข่ด้วยจ้ะนางลีอาศัยอยู่พนมเปญจ้ะแต่นางลีออกมาต่างจังหวัดนางลีวันหยุด3มื้อไป holiday 3มื้อนะจ๊ะวันเกิดพ่อใหญ่นางลีก็เลยบ่ค่อยไปไสอันที่นี่กำลังสิเดินทางกลับพนมเปญเข้าสู่บรรยากาศคือเก่าแต่ว่าเสือกรถดับ ครั้งที่สามจ้ะมื้อนี้รับครั้งที่สามตอนนี้มันก็จะมืดแล้วค่ะค่ำแล้ว5 โมงนางลีบ่รู้ว่าไผสิใจดีมาชาร์จแบตเตอรี่ให้เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเขาจ้ะ สวยงาม ที่สำคัญ <laughs> มีขี้ควายนำจ้ะ มีขี้ควายนำ ถ้าพี่ๆ ท่านใดอยากเบิ่งขี้ควายก็ <laughs> มันก็มีขี้ควายนะจ้ะ มันก็เขาเลี้ยงงัวจ้ะ มันก็คือกันนำบ้านเฮาจ้ะ พ่อใหญ่นางลิ Say hello my video หน่อย baby.
Hello.
บรรยากาศ นางลิ กันทรลักษ์จ้า เฮ็ดช่องใหม่ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องในกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เบิ่งน้องให้คลิปให้จบในเด้อจ้า แต่น้องก็เบิ่งคลิปให้พี่ ก็มีผู้ใจดีของเรามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใจดีของเราก็ได้จะมาชาร์จแบตให้เราจ้ะ <laughs> ผู้ใจดีในวันนี้ เขาสิมาชาร์จแบตเตอรี่ให้ตาเฮาเนาะจ้ะนี่ กำลังไปถามเขาอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะชาร์จรถให้นางลิเนาะจ้ะ นางลิก็จะได้เดินทางต่อเนาะจ้ะ ขอกำลังแรงใจ กำลังแรงใจส่งมาให้นางลิแน่ รถนางลิจะดับ วิดีโอนี่เป็นวิดีโอที่แบตจะหมดจ้ะ นางลิสิถ่ายเอาไว้ เพราะว่ามันดับสามรอบแล้วจ้ะ ก็จะมีเสียงรถรางเยอะแยะไปหมดของบรรยากาศข้างทางรถดับ อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะ น้องก็มาอาศัยอยู่ทำงานเนาะจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศ ชาร์จแบตจ้ะ เขาจะชาร์จแบตกัน เดี๋ยวเขาจะทำการชาร์จแบตกัน แล้วมาคอยเบิ่งเด้อค่ะ มานี่ พี่ๆ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อส่งกำลังแรงใจให้น้องนะจ๊ะ ในการเดินทางฮอดห้องนะจ๊ะ เน็ตบาทหนึ่งจ้า นางลิเติมเน็ต 1 ดอลลาร์ ก็บ่ฮู้ว่าใช้ได้เท่าใด ก็เบิ่งคลิปบ่ได้จ้ะ โอ้ย เหนื่อย อุปสรรคเยอะทุกอย่าง แต่สั้นคลิปนี้ก็บ่หลายดอกจ้ะ 5 นาทีจ้ะ เดี๋ยวเขากำลังชาร์จแบตนะจ๊ะ ผู้ใจดีของเรากำลังชาร์จแบตให้เราอยู่นะคะ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ มานิ่งมานอง มานิ่งมานองให้น้องด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ